ขนคันเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณก้นด้านหลัง ตรงขาเขาจะมีขนเล็กๆเล็กๆพวกนี้คือขนพวกนี้เอาไว้จับแรงสั่นสะเทือนหมดเลย
ค่ะ
แล้วเขาจะใช้เขี้ยวปักลงไป
ค่ะ
ปล่อยพิษทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตเนาะ เหมือนที่เรียก spider sense ร้อยยี่สิบตัวแล้วก็แปดสิบสายพันธุ์ได้อยู่
บราซิล เวเนซุเอลาอันนี้คอสตาริกา
ครับ เวียดนาม silver ครับ
เวียดนาม silver tarantula
tarantula แมงมุมพวกนี้กินได้เกือบทุกอย่างครับ บางทีก็กินนกด้วยครับ
นี่คือลูกแมงมุมที่โคตรยัวเยี้ย
<laughs> พูดได้ว่าเป็นแมงมุมที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
สุดอึ้งทึ่งทั่วไทยวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่หทัยราษฎร์ค่ะ และห้องสวยๆที่โบลิ่งกำลังนั่งอยู่ตอนนี้ถูกสร้างเอาไว้เพื่อสะสมแมงมุมเป็นร้อยตัวเลย และข้างๆโบลิ่งตอนนี้นะคะ คือพี่กันนักสะสมแมงมุม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่บอกว่าเป็นร้อยร้อยตัวเนี่ยจริงๆแล้วจำนวนมันเท่าไหร่กันนะคะประมาณกี่ร้อย
ร้อยยี่สิบตัวแล้วก็แปดสิบสายพันธุ์ได้อยู่
แปดสิบสายพันธุ์เลยเหรอ เอาจริงคือเพิ่งรู้ว่าแมงมุมมีสายพันธุ์เยอะขนาดนั้น ปกติเราก็จะได้ยินอยู่แค่แบบบางสายพันธุ์
ครับ
ถ้าแบ่งเป็นหลักๆ เอาให้แบบเข้าใจง่ายมันมีประมาณกี่ประเภทคะ
จะมีอยู่สอง สองแบบก็คือ
ค่ะ
Old World กับ New World ก็คือ Old World ก็คือโลกเก่าเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่ทางแถบเอเชีย ทางทางฝั่งยุโรปบราซิลพวกเนี้ยก็คือเขาจะเรียกเป็น New World ก็คือโลกใหม่
แมงมุมโลกใหม่ทุกสายพันธุ์ พวกมันจะมีขนคันตรงก้น เพื่อไว้ใช้ป้องกันตัว ด้วยการดีดให้พุ่งในอากาศ แถมมีความคันเป็นอย่างมาก ด้านแมงมุมโลกเก่านั้นจะไม่มีแต่ดุกว่าหลายเท่า ซึ่งนอกจากขนคันแล้ว แมงมุมก็ยังแบ่งแยกได้ตามพฤติกรรมการดำรงชีพอีกด้วยครับ
แบ่งได้หลักๆสามประเภท
ค่ะ
ก็คือแมงมุมที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ฝรั่งจะเรียก arboreal
ค่ะ
ครับ พวกนี้คือเขาจะอาศัยอยู่บนอยู่บนต้นไม้เลย แทบจะไม่ลงมาบนพื้นดิน ใช้ใยสร้างเป็นโพรงเป็นที่อยู่อาศัยของเขาครับ แล้วเขาก็จะอยู่อยู่แต่ในนั้น คือถามว่าลงมาไหมมีมีบ้างแต่น้อยมากๆครับ
วอลลิ่งสังเกตดูตู้ด้านบนอันเนี้ย คือแม้น้องจะอยู่บนต้นไม้เหมือนกันแต่เหมือนเขามาจากคนละที่ป่ะคะ
ใช่ครับ
อย่างอันนี้อะไรคะเนี่ย มาตินิ
ครับ ก็คือจะเป็นหมู่เกาะทางอ่าทะเลแคริบเบียนครับผม
อันนี้คือ อ่า อันนี้คือเป็นอยู่เกาะนะ แต่ว่าอยู่บนต้นไม้
ครับ
อันนี้ก็มาบราซิลเอ่อ
เวเนซุเอลา
บราซิล เวเนซุเอลานะคะ
ครับ
เฟรนช์
เป็นเกียนาครับ
เกียนา โคลัมเบีย
โคลัมเบียครับ
ก็จากหลายภูมิภาคแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือมีพฤติกรรมการอยู่บนต้นไม้เหมือนกัน
ครับ ถูกต้องครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นแมงมุมที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน ถ้าฝรั่งเขาจะเรียก terrestrial ครับ แมงมุมที่อาศัยอยู่บนพื้นดินเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยหลบ ไม่ค่อยซ่อนตัวเท่าไหร่ ใช้ใยปูใยบางๆที่พื้นเพื่อเพื่อจับความเคลื่อนไหวของเหยื่อ คือแมงมุมเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียง รู้รู้ว่าเหยื่อมาก็คือการสั่นสั่นสะเทือน เพราะว่าขนตามตรงแขนขาเขาเนี่ยจะเป็นตัวรับแรงสั่นสะเทือนในอากาศกับบนใย
ถ้าเราเสียงดังอย่างนี้เขาก็จะไม่ตกใจ
ไม่ได้ยินครับ ไม่ได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยประสาทสัมผัสหูไม่มีแต่ว่าประสาทสัมผัสอย่างอื่นดีกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนเขาเรียก spider sense
อ่ะ
Spider Sense แบบ sense สไปเดอร์แมนเนี่ยเหรอ
ถูกต้อง <laughs> ประมาณนั้นครับ
สไปเดอร์แมนมันพ่นใยได้
แต่ว่าสไปเดอร์แมนมันมี sense จากเรื่องพวกนี้ไง
อ๋อเหรอ
เออปีเตอร์ปาร์เกอร์มันมันมี sense เรื่องพวกนี้
จริงๆก็คือนี่เป็นความพิเศษอย่างหนึ่งของ tarantula
โอเค อย่างแมงมุมที่อยู่บนดินนะคะ อันนี้ก็มีมาจากบราซิลเหมือนกัน นี่ก็บราซิล บราซิล อุ้ยบราซิลเยอะมากเลยอะ
ใช่ครับบราซิลจะค่อนข้างเยอะ
อันนี้ที่ไหนคะ
อ่าโดมินิกัน
โดมินิกันรีพับลิก
รีพับลิกครับ
อันนี้คอสตาริกา เวเนซุเอลา อันนี้อะไรอะ
อันนี้นิคารากัวครับ
นิการากัว
แมงมุมเนี่ยโดยสายพันธุ์แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือจะต้องเลี้ยงแบบตัวเดียว ถ้าเกิดเราเลี้ยงรวมกันเนี่ยเขาจะกินกัน
โบลิ่งเคยได้ยินเขาบอกว่าแมงมุมแม่ไม้ดำ เขาผสมพันธุ์เสร็จแล้วเขาจะกินตัวผู้
ใช่ ก็คือ tarantula ก็จะเป็นคล้ายๆกันครับ ก็คือผสมพันธุ์กันเสร็จเนี่ยเขาก็จะกินตัวผู้ด้วย
ทำไมอะคะเขาเขาหิวเหรอคะ
คือ มันมันตามธรรมชาติก็คือเหมือนเขาต้องการสารอาหารเพื่อไปผลิตไข่
ก็คือแสดงว่าโดยธรรมชาติผสมพันธุ์กันเสร็จเขาก็ต้องรีบแยกออกจากกันให้ไวที่สุดถ้าตัวผู้หนีเร็วก็รอด
ถูกต้องครับ ใช่หนีเลยก็รอด
ถ้าหนีไม่ทันก็ตุย
เรียบร้อย
อะอย่างตัวนี้เขาตุยปะคะ
อันเนี้ยก็คือเป็นคราบคราบเก่า tarantula แมงมุมพวกเนี้ยเขาจะเจริญเติบโตโดยการลอกคราบ
เฮ้ยมันเหมือนปีศาจเลยอะอันนี้ New World หรือ Old World คะ
อันนี้ New World ครับ
New World แสดงว่าห้ามโดนขนก้น
ใช่ครับ มันจะเบาๆนะ
อุ้ยนิ่ม
เขาจะลอกออกมาเป็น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 ทุกขาแบบนี้เลย แล้วก็คือตัวเขาจะจะยังนิ่มอยู่หลังจากลอกคราบใหม่ๆอ่ะแล้วเขาจะคือคราบเขาจะตัวเขาจะเริ่มแข็งขึ้น
โอ้
แล้วก็ตัวมันก็จะใหญ่ขึ้น วิธีการแยกเพศ tarantula พวกนี้คือเราจะใช้ใช้ตัวดูจากคราบ ช่วงใต้ท้องเนี่ยเขาจะมีเขาจะเรียกเป็นแผ่นช่องเพศครับ ตัวผู้กับตัวเมียจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นเพศเมียเนี่ยเขาจะมีเหมือนแผ่นใสๆแผ่นบางๆสองชั้นปิดไว้ แต่ถ้าเป็นตัวผู้จะเรียบไปเลย
มาถึงประเภทสุดท้ายนะคะ นี่ อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คือ
Fossorial ครับ ก็คือเป็นกลุ่มแมงมุมที่อาศัยอยู่ใต้ดินเป็นหลัก ถ้าเห็นพวกนี้ก็คือบึ้งบ้านเราตัวเนี้ยมันมาจากเวียดนามครับ
ชื่อวิทยาศาสตร์ ค่ะ
เวียดนาม silver
เวียดนาม Silver Tarantula
ครับ เขาจะขุดรูลงไปใต้ดินเลย แล้วเขาจะจะปูใยไว้รอบรอบรอบปากปากโพรงเขาเพื่อแบบเหมือนแบบไม่มีเหยื่อเดินผ่านเขาจะรู้รู้สึกได้ครับ
อาหารเขาเหมือนกันไหมคะ ในเมื่อเขาอยู่แบบใต้ดินบนดินบนต้นไม้
tarantula แมงมุมพวกนี้กินได้เกือบทุกอย่างครับ พวกแบบสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมธรรมชาติก็จะเป็นพวกหนู
ค่ะ เฮ้ย
พวกกบพวกนี้ครับ
หนูตัวใหญ่กว่ามันอีกนะคะ
คือบางตัวบางสายพันธุ์ที่แบบตัวใหญ่มากๆบางทีก็กินนกด้วยครับ
ไหนๆ แมงมุมก็เยอะแล้ว ถ้าเราจะต้องซื้ออาหารให้น้องตลอด มันก็จะสิ้นเปลืองเกินไป เพราะฉะนั้นเราแก้ปัญหาด้วยการเลี้ยงมันซะเลย อื้อหือเยอะเชียว
เพาะพันธุ์เอง
ทำไม ทำไมต้องเป็นแมลงสาบคะ
โดยปกติเนี่ยแมงมุมเนี่ยเขาเวลา
อืม
อาหารตามธรรมชาติเขาจะเป็นเหยื่อที่เคลื่อนไหว
ค่ะ
ตัว Red Runner เนี่ยเคลื่อนที่ค่อนข้างไวเหมือน active ตลอดเวลาคือเขาจะไม่อยู่นิ่งกันเนี่ย
อือฮึ
ตัวนี้จะเป็นจุดที่ไปกระตุ้นการล่าเหยื่อของแมงมุมใช่ครับใช่ครับ
ความอยากอาหาร
แล้วก็โปรตีนเยอะ ซึ่งโปรตีนเนี่ยจะเป็นส่วนทำให้แมงมุมเจริญเติบโตได้
ในส่วนอาหารของแมงมุมมากมายที่พี่กันสะสมเอาไว้ก็คือแมลงสาบนั่นเอง ซึ่งเป็นสายพันธุ์ดูเบียกับเรดรันเนอร์ที่เพาะพันธุ์เอาไว้ ขอบอกว่ายัวเยียสุดๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าแมงมุมนั้นมันกินอาหารยังไง
โอ้ my god โอ้โห
อ๋อ
โอ้โห โอ้โห
ผิด
อุ้ย
อ่าเนี่ย
โอ้ยน้องไวมาก น้องฉก อย่างรวดเร็ว
คือเขาจะ
อันนี้คือ
เรียบร้อยครับก็คือเขาจะจับจับแล้วก็ใจเขี้ยวระยางคู่หน้าของแมงมุมอ่ะ
ค่ะ
ความพิเศษคือมันจะค่อนข้างเหนียวเวลาเขาคว้าปุ๊บอ่ะมันจะมันจะล็อกล็อกตัวเหยื่อแล้วเขาก็จะดึงเข้ามาแล้วเขาจะใช้เขี้ยวปักลงไป
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยพิษทำให้เหยื่อเป็นอัมพาตเนาะแล้วเขาก็จะดูด
ค่ะ
สารอาหารจากจากพวกแมลงที่เขาจับได้ซากที่เหลือมันจะเป็นเขาจะปั้นมันจะเป็นเหลือเป็นก้อนกลมๆแต่ว่าซากพวกนี้มันจะแห้งเพราะว่าน้ำเขาโดนแมงมุมดูดไปหมดแล้ว
อ่าฮะ อยู่ใต้คางเลยค่ะ น้องแบบจับปุ๊บแล้วก็เอาคางกดไว้อย่างนี้ แล้วอย่างตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเขากินไซส์นี้ได้เหมือนกันไหมคะ
แมงมุมไซส์ไม่ใหญ่มากเนี่ยเราก็จะให้เป็นตัว red runner แทน
ในบรรดาแมงมุมกว่า แปดสิบ สายพันธุ์ที่พี่กันสะสมไว้ ก็มาจากหลากหลายประเทศทั่วโลก แต่ละตัวก็มีลักษณะเด่นที่แตกต่างกัน ทว่าในบรรดาทั้งหมดนั้นจะมีตัวไหนที่ถือว่าเป็นตัวหายากและเจ๋งที่สุด เดี๋ยวให้พี่กันเขาแนะนำเลยดีกว่าครับ
ตัวนี้ชื่อวิทยาศาสตร์เขาคือ Xenesthis เอส พี Blue นะครับตัวนี้มาจากโคลัมเบียครับความพิเศษเขาก็คือเป็นแมงมุมที่ค่อนข้างหายากแล้วก็มีราคาสูงตอนนี้น่าจะประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น อยู่ที่ขนาดด้วยครับแล้วก็อยู่ที่เพศตัวเมียเนี่ยอายุไข่เขาจะอยู่ได้นานกว่าก็จะประมาณ สิบกว่าปีขึ้น
อ่าแล้วตัวผู้อะคะ
โดยมาตรฐานแล้วนะครับจะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ปี
ตัวเมียสิบปีตัวผู้สองปีคือแบบอายุห้าเท่าอ่ะ
แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยแหละครับก็คือแต่บางสายพันธุ์เนี่ยตัวเมียบางทีผมเห็นที่ต่างประเทศเขาเลี้ยงกันก็เกินยี่สิบก็มี
เออเออเออ ตัวนี้ออกมาโชว์ตัวเลยน้องเป็นแมงมุมดินแน่นอน แล้วถ้าดูจาก ก้นของเขาบลิงคิดว่าเขามาจากโลกโลกใหม่
โรคอะไรครับ โรคใหม่ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกไหม เฮ้ยเราดูออกแล้วก้นมันมันเหลือบๆนิดนึง
ใช่ครับพูดได้ว่าเป็น แมงมุมที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก
อันนี้น้องอายุเท่าไหร่ละคะ
เกือบเกือบสามปีแล้วครับสองปีกว่าใช่ครับ
เกือบเกือบสามปีโตเต็มที่เลย
ยังครับเต็มที่ก็ ใหญ่ประมาณฝ่ามือได้อยู่เป็นพวก bird eater แมงมุมกินนก
อืม
ครับที่อยู่ในป่าบราซิล
อ๋อ อันนี้คือใหญ่สุดในโลกแล้วใช่ไหมคะสายพันธุ์นี้
ใหญ่สุดใหญ่ที่สุดในโลกครับก็คือจะเป็นจะเป็นตู้พวกเนี้ย Pink Foot Goliath แล้วก็ Burgundy Goliath Goliath อ่า Theraphosa blondi ถ้าเป็นสกุลเนี้ยก็คือขนคันเขาจะอันตรายที่สุดละคือพิษจริงๆก็คือไม่ได้รุนแรงแต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือขนคันในรายของคนที่แพ้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นผื่นแดงแล้วก็จะคันมากยิ่งเกายิ่งคัน
เนี่ยตอนนี้หนูเริ่มคันละหนูไม่รู้ว่าหนูไม่ทำจิตมันปรุงแต่งหรือเปล่า
คือมันมีคนเคยลองทำนะมันเกาะปุ๊บแล้วมันมันดีดขนมาดี
เข้าตา
ไอ้ขนนั้นมันเข้าตาขนแมงมุมขนคันมันอ่ะมันจะเป็นแท่งอย่างนี้แล้วมันจะเป็นเงี้ยง เป็นเงี้ยอย่างเงี้ยคือถ้ามันได้ปักเข้าไปอ่ะมันจะไม่ออก
ทุกคนคะ วันนี้นะคะเราดูแมงมุมยักษ์แมงมุมใหญ่แมงมุมโหดๆมาเยอะแล้วนี่ เราดูแมงมุมเด็กกันบ้างค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นแมงมุมเด็กที่พี่กันเพาะเอง อันนี้ก็ใช่ค่ะ ตอนแรกอะโบลิ่งดูไกลๆโบลิ่งคิดว่าเป็นไข่แมงมุม แต่ทุกท่านคะ ดูดิ นี่คือลูกแมงมุมที่โคตรยัวเยียะ
<laughs>
เยอะมาก อันนี้คือคอกเดียวป่ะคะเนี่ย
คอกเดียวครับ
อันนี้สายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้ Brachypelma emilia ครับ
อันนี้คือเขาอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ประมาณสองเดือนครับ เขาเรียกไซส์คานครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไข่เป็นไซส์คาน แล้วก็ลอกคราบคราบหนึ่งก็จะเป็นเป็นไซส์นี้ก็คือไซส์คาน
อ๋อจะเป็นตัวนี้
แล้วก็ต้องรออีกคราบหนึ่งออกมาเป็นประมาณนี้ครับ แต่ว่าคือตัวเขาจะยังเล็กอยู่
อันนี้คือแมงมุมเด็ก
ครับ แต่คือถ้าเกิดลอกลอกคราบเป็นเป็น spiderling แล้วเราต้องต้องจับแยกไปอยู่กองละตัว เพราะว่าหลังจากนี้คือถ้าเราไม่แยกคืออยู่รวมกันอ่ะเขาจะเริ่มกิน
เฮ้ย ตัวแค่นี้เองกินกันเองแล้วเหรอ
แมงมุมเด็กนั้นจะกินอาหารที่กว่าแมงมุมที่โตแล้ว และสะสมสารอาหารไว้ตรงก้น เมื่อก้นป่องเต็มที่ พวกมันก็พร้อมที่จะลอกคราบขยายขนาดให้โตขึ้นนั่นเองแหละครับ
ปล่อยใหญ่ๆเลย
มันจะ
เฮ้ยเท่ว่ะ
จะกระจีนิดนึง
ปล่อยใหญ่ๆเลย
เออมีแยออกจากตูด มาเราพร้อมเลยโบไป
เนี่ยเขาเรียกว่ามีเยื่อใย พี่กันคะ ความน่ารักของแมงมุมคืออะไรคะ
<laughs> คือทุกส่วนทุกส่วนที่เป็นแมงมุม <laughs> เป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบเลี้ยงง่าย ใช้การดูแลไม่ต้องเยอะ เหมาะกับคนที่ชอบไปเที่ยวด้วยนะ เพราะว่ากินอาหารเนี่ยก็คือไม่ได้กินทุกวันเหมือนแบบ
อืม
หมาแมวที่ที่เลี้ยงปกติ
ค่ะ
ก็คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะให้สักสองครั้ง บางทีสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ยังได้
แต่เอาจริงๆถึงบอกให้เลี้ยงง่ายยังไงคะโบลิ่งเชื่อว่าสัตว์สัตว์ทุกชนิดอะมันต้องมีโรคประจำสายพันธุ์ต้องมีอะไรกันบ้างแหละ อย่างแมงมุมนี่เขามีอาการป่วยเขามีโรคอะไรที่เราต้องระวังบ้างไหมคะ
มีครับ อย่างแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือสารเคมี สารเคมีเกือบเกือบทุกชนิดที่เป็นอันตรายกับพวกแมลง น้ำหอมก็มีส่วน แล้วก็อีกเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือมด
อ๋อ
มดบุกเข้าไปในกล่องแมงมุมเนี่ยก็คือจะโดนรุมกัด
อืม
แล้วก็แมงมุมเนี่ยสังเกตง่ายๆคือถ้าเกิดก่อนที่เขา เขาจะตายเนี่ยเขาจะขดขาเขาจะเริ่มขดขดเข้าไปใต้ใต้ท้อง บางเคสเราก็ต้องทำใจเพราะว่าสัตว์พวกเนี้ยคือโดยทางการแพทย์อ่ะก็ยังไม่มี
อืม การรักษาจริงจัง
แพทย์ที่ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เชี่ยวชาญ ถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจแล้วรู้สึกว่าโอเคสนใจเรื่องแมงมุมอยากศึกษาอยากติดตามติดตามได้ทางไหนบ้างคะพี่กัน
ของผมก็จะมีเพจชื่อ Exotola นะครับ
เล่นสัตว์แปลกมาหลายชนิดแต่แมงมุมเนี่ยครั้งแรกเลยแล้วเป็นครั้งแรกที่โดนมัน เกาะแบบนี้เหมือนกันประสบการณ์ใหม่สุด
ตายใช่ไหมครับรู้ รู้สึกมันความรู้สึกมันเป็นยังไงครับ มันจะจั๊กจี้นิดนึงเนาะ
ๆมันนิ่มดีค่ะ
อ๋อครับ
และถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีเคสดีๆ เคสเด็ดๆ สามารถแนะนำกันมาได้ผ่านทาง inbox ของแฟนเพจรายการเช่นเดียวกันค่ะ
และสำหรับผู้มีอุปการะคุณนะครับ อยากจะสนับสนุนคลิปของเรานะครับ inbox มาได้นะครับในสุดอึ้งทึ่งทั่วไทยเราได้เลยนะครับผม
เอาต้นไม้ให้จบก่อน
อ่านไม่ออก มันอ่านง่ายที่ไหนล่ะ อาวิคูลาเลีย
ไม่คุณอ่าน common name เนี่ยคุณจะไปอ่านชื่อวิทยาศาสตร์ดิ
อ๋อ
common name เนี่ย black red pink toe
Black Red Pink Toe หนูอยากเป็นติช่าที่แบบว่าเงี้ยแล้วก็เงี้ย ก็รู้ว่าไม่ใช่เฮียทั่วไป ถ้าเจอเฮียทั่วไปก็อาจจะไม่น่ารักก็ได้
เยี่ยต้นไม้เป็นไง
เฮียทั่วไปก็เฮีย
ว่าเชี่ย